สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกันสังคมใช้สิทธิ์ทำฟันฟรีปีต่อปี รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ ค่าทำฟันปี 2515 นะคะ ตรวจสอบสิทธิประกันสังคม ผู้ประกันตนม33 และม39 ทำฟันฟรีไม่ต้องสำรองจ่าย 900 บาทต่อปี เงื่อนไขการใช้สิทธิ์ทำฟันที่ผู้ประกันตนควรรู้ ไม่ต้องสำรองจ่าย ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด โดยสามารถใช้สิทธิ์ทำฟันนะคะ ปีต่อปีเท่านั้น ในสถานพยาบาลที่มีสติกเกอร์ สถานพยาบาลแห่งนี้ให้บริการผู้ประกันตนกรณีทำฟัน โดยใช้สิทธิ์ทำฟัน ประกันตนม33 ม39 กรณีถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูนและผ่าฟันคุดนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ในอัตราไม่เกิน 900 บาทต่อปี กรณีใส่ฟันปลอม ชนิดถอดได้บางส่วน จำนวน 1-5 ซี่ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงนะคะ ในวงเงินไม่เกิน 1,300 บาท หรือจำนวนมากกว่า 5 ซี่ค่ะ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน 1,500 บาท กรณีใส่ฟันปลอม ชนิดถอดได้ทั้งปาก ฟันปลอม ชนิดถอดได้ทั้งปาก ทั้งบนหรือล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน 2,400 บาท ภายในระยะเวลา 5 ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม ฟันปลอม ชนิดถอดได้ทั้งปากและล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน 4,400 บาท ภายในระยะเวลา 5 ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม เงื่อนไขการขอรับสิทธิประโยชน์ ผู้ประกันตนมาตรา 33 และม39 ก็จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือนนะคะ ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนวันรับบริการทางการแพทย์ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคมใช้สิทธิ์ทำฟันฟรีปีต่อปีที่เรานำมาฝากกัน ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ